ใครที่กังวลเรื่องการออกกำลังกายจะส่งผลเสียต่อกระดูกสันหลังของเรา เดี๋ยววันนี้ผมจะชวนทุกท่านมาออกกำลังกายด้วยท่าง่ายๆ ใครที่ผ่าตัดหรือยังไม่ได้ผ่าตัดก็สามารถทำตามได้แน่นอน จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟิตด้วยกันเลยนะครับ
อยากจะฟิตก็ต้องฟิตกับหมอ แล้วหมอที่ไหน ต้องหมอชวนฟิตหมอชวนฟิต
สำหรับทุกท่านที่สนใจร่วมสนับสนุนช่องหมอชวนฟิต สามารถอุดหนุนโดยการพรีออเดอร์เสื้อสุดพิเศษรุ่น Limited Edition รุ่นแรก สอง แบบ สอง สไตล์ ผ่านช่องทาง Facebook ช่องหมอชวนฟิต หรือว่า ไลน์ Official at fitdoctor ใส่เสื้อเพิ่มพลังแล้วมาฟิตไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ หมอเฟรมชวนฟิตนะครับ เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อ วันนี้ครับผมจะนำทุกท่านมาออกกำลังกาย เพื่อบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ รวมไปถึงบริหารกล้ามเนื้อขาของเราให้สมดุลและแข็งแรงมากขึ้น ใครที่ยังไม่ได้ผ่าตัดก็สามารถทำตามได้เลย แต่ในวันนี้ผมอยากจะเน้นมากๆในคนที่ผ่าตัดกระดูกสันหลังไปแล้วนะครับ เพราะทุกๆวันผมจะได้รับคำถามว่าคนที่ผ่าตัดไปแล้วจะมีวิถีชีวิตเปลี่ยนไปจากคนปกติหรือไม่ และจะทำให้ฟิตกลับมาได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบทั้งหมดเลยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มออกกำลังกายอยากชวนทุกท่านมารู้จักกับการผ่าตัดกระดูกสันหลังสักเล็กๆน้อยๆ เพื่อทุกท่านเข้าใจเรื่องของสรีระและร่างกายหลังจากการผ่าตัด รวมไปถึงจะได้เข้าใจเรื่องของการออกกำลังกายอย่างถูกต้อง และมีความฟิตมากขึ้นนะครับ การผ่าตัดกระดูกสันหลังก็จะมีหลากหลายวิธี แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะนำการผ่าตัดที่พบบ่อยที่สุดนะครับ คือการผ่าตัดเชื่อมข้อกระดูกสันหลังหรือการผ่าตัด spinal fusion ซึ่งเป็นการผ่าตัดที่เอาไว้แก้ปัญหาเรื่องของโรคกระดูกสันหลังเสื่อม รวมไปถึงกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนะครับ เมื่อขึ้นชื่อว่าการผ่าตัดเชื่อมกระดูกนะครับ เราต้องรู้ว่าเมื่อเราผ่าตัดไปแล้ว กระดูกสันหลังของเราในช่วงข้อที่เราผ่าตัดนั้น จะมีการยึดติดนะครับหรือการฟิวชั่นกันแล้ว สิ่งนี้จะส่งผลต่อกลไกการทำงานของร่างกายของเราที่อาจจะแตกต่างจากคนทั่วไป นั่นก็คือการที่เราจะไม่สามารถขยับข้อต่อนั้นได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราเคลื่อนไหวข้อต่อที่เราผ่าตัดแล้วไม่ได้ ข้อต่อที่เราไม่ได้ผ่าตัดก็จะได้รับแรงในการกระทำที่เพิ่มมากขึ้น นั่นก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะบาดเจ็บข้อต่ออื่นๆตามมาได้นะครับ รวมไปถึงกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆกระดูกสันหลังของเราก็จะต้องมีการทำงานที่หนักมากขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการชดเชยกับการเคลื่อนไหวที่เราสูญเสียไป และนั่นเองก็จะเป็นเหตุให้กล้ามเนื้อของเรา กล้ามเนื้อรอบกระดูกสันหลังรวมถึงกล้ามเนื้อขาของเรา มีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีความตึงในบางมัด มีความหย่อนในบางมัดนะครับ และโดยรวมก็จะมีความไม่สมดุล และอาจจะสร้างปัญหาตามมาให้เราได้นะครับ อย่างที่หลายๆคนทราบว่าเมื่อเรามีกระดูกสันหลังที่เสื่อม เราก็มักจะต้องมีการเสริมความแข็งแรงของกระดูกสันหลังอยู่แล้ว การผ่าตัดเอง การใส่เหล็กก็จะเป็นการเสริมความแข็งแรงจากภายในนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเสริมความแข็งแรงจากภายนอกก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญ แม้ว่าเราจะเสริมแรงภายในแล้ว เราก็ยังต้องมาเสริมความแข็งแรงของภายนอก นั่นก็คือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ รวมไปถึงใครที่อยากจะมีสุขภาพและมีวิถีชีวิตที่ดีมากขึ้น ก็อย่าละเลยที่จะออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆ ให้มีความแข็งแรงและสมดุล และนั่นก็จะเป็นการแก้ปัญหาของคนที่ผ่าตัดกระดูกสันหลังนะครับ ดังนั้นเองอย่าเพิ่งกังวลใจไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะชวนทุกท่านมาฟิต เพื่อทำให้คนที่กังวลเรื่องของกระดูกสันหลัง รวมไปถึงคนที่ผ่าตัดแล้ว มีสุขภาพที่ดีและวิถีชีวิตที่ดีมากขึ้น และฟิตไปด้วยกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนจะไปเริ่มออกกำลังกายวันนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ว่าการออกกำลังกายในวันนี้จะไม่ได้ยาก แต่จะช่วยท่านได้มากๆนะครับ วันนี้จะมีการออกกำลังกายทั้งหมด สอง แบบ ก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และการบริหารสร้างกล้ามเนื้อมัดที่สำคัญนะครับ ข้อควรระวังที่หนึ่งนะครับ ในคนที่ผ่าตัดกระดูกสันหลังแล้ว ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่มีการก้ม การบิด การเอี้ยวตัวมากๆนะครับ ซึ่งจะส่งผลเสียต่อข้อต่อของท่านในข้อที่ไม่ได้ผ่าตัดนะครับ ซึ่งนั่นเองเนี่ยอาจจะทำให้ท่านบาดเจ็บจากการออกกำลังกายได้ ดังนั้นเองพยายามออกกำลังกายให้หลังตรงไม่มีการเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลังไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ วิธีการนะครับวันนี้เราทำบนเตียง เตรียมผ้าขนหนูสักหนึ่งผืนไว้นะครับสำหรับท่าแรกนะครับจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณขาก่อนนะครับ วิธีการนะครับเริ่มจากการที่เรานั่งบนเตียงก่อนนะครับ หลังจากนั้นเรายื่นขาออกมา สิ่งที่สำคัญของคนที่ผ่าตัดแล้วนะครับ ก็คือพยายามทำหลังของเราให้ตั้งตรงมากที่สุดนะครับ ให้ไม่มีการเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลัง หลังจากนั้นนะครับ เราจะค่อยๆเอาผ้ามาคล้องที่บริเวณปลายขาลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆดึงผ้าออกมา ให้รู้สึกตึงที่บริเวณน่องนะครับ แล้วค่อยๆกดเข่าลงไปให้แนบพื้นมากที่สุดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องก้มหลังนะครับ ค้างไว้ สิบ วินาทีครับ สิบ อ่า โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราเปลี่ยนขากันบ้างนะครับ สลับขา ตั้งหลังให้ตั้งตรงมากที่สุดนะครับ เท่าที่เราไม่ได้ฝืน อ่า หลังจากนั้นค่อยๆดึงผ้าเข้ามานะครับ แล้วก็ค่อยๆกดเข่าลงไปนะครับ พยายามโฟกัสไปที่หลังก่อนนะครับ ให้หลังของเราไม่มีการฝืน ไม่มีการก้ม ให้เราดึง ให้เรารู้สึกว่าตึงที่บริเวณน่องที่บริเวณขานะครับ สิบ วินาทีไปเลย ถ้าถามว่าหลังจากผ่าตัดเชื่อมกระดูกสันหลังแล้วสามารถออกกำลังกายได้เมื่อไหร่นะครับ โดยมากแล้วเรามักจะรอให้กระดูกสันหลังที่เชื่อมติดก่อนนะครับ อย่างน้อยใช้เวลา สามถึงหก เดือน ซึ่งท่านสามารถสอบถามกับแพทย์ประจำตัวท่านได้เลยว่าสามารถเริ่มออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่แล้วหรือยังนะครับ โอเค ข้อควรระวังที่สองหรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหลังไม่ควรมีการพยายามทำให้เกินขีดจำกัดมากจนเกินไป หรือฝืนมากจนเกินไปนะครับ เพราะนั่นอาจจะส่งผลทำให้กระดูกสันหลังของเราได้รับความเครียด ได้รับแรงกดและอาจจะบาดเจ็บได้นะครับ ดังนั้นเองค่อยๆเอาเท่าที่ไหว ถ้าเรารู้สึกว่าได้ยืดกล้ามเนื้อก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่สองนะครับ ท่านี้หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคย แต่ว่าจะมีรายละเอียดสักเล็กๆน้อยๆนะครับ วิธีการนะครับ เริ่มจากเรานอนราบไปเลยครับ อ่า หลังจากนั้นเราค่อยๆนะครับ งอเข่าทั้งสองข้างขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆยกขาข้างนึงขึ้นมา แล้วก็เอามือสอดไปใต้เข่านะครับ แล้วค่อยๆดึง อ่า ท่านี้เองนะครับ ในคนปกติเรามักจะดึงให้แนบอกมากที่สุดถูกไหมครับ แต่ว่าในคนที่ผ่าตัดกระดูกสันหลังแล้วนะครับ เราก็จะมีความกังวลว่าการที่เราดึงมากจนเกินไป อาจจะทำให้ส่งแรงไปที่กระดูกสันหลังของเราได้นะครับ ดังนั้นเองให้เราสังเกตนะครับ ค่อยๆทำช้าๆ แล้วค่อยๆดึงมาให้เรารู้สึกว่าบริเวณหลังของเราตึงนะครับ แล้วเราก็หยุดค้างไว้ สิบ วินาทีเลย ไม่ต้องฝืนนะครับ ค่อยๆทำไปพร้อมกันครับ ท่านี้นะครับหรือ knee to chest แนะนำว่าให้ทำทีละข้างนะครับ ไม่แนะนำให้ทำสองข้างพร้อมกัน เพราะนั่นอาจจะทำให้ท่านบาดเจ็บได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นเองค่อยๆทำทีละข้างเอาเท่าที่ไหวก่อนนะครับอ่าหลังจากนั้นเราค่อยๆวางลงนะครับ อ่าหลังจากนั้นสลับข้างนะครับ ค่อยๆยกขาขึ้นมา เอามือไปรองที่ใต้เข่านะครับ หลังจากนั้นค่อยๆดึง แล้วก็ให้เรารู้สึกตึงที่หลังประมาณนึงนะครับ ห้ามฝืนนะครับ ไม่จำเป็นต้องชิดอกนะครับ ค้างไว้สิบวินาทีครับ สิบ แล้วค่อยๆวางลงนะครับ อันนี้เองก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหลังของเรานะครับ ให้มีการยืดหยุ่นที่ดีขึ้นนะครับ ต่อไปท่าที่สามนะครับ ต่อเนื่องจากท่าที่สองเลยนะครับ วิธีการนะครับก็คือเรานอนงอเข่าขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเรางอสะโพกขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ อ่า หลังจากนั้นเอามือสอดใต้เข่าเหมือนเดิมครับ อาจจะไม่ต้องฝืนทำให้เยอะนะครับ เอาแค่เล็กน้อย เท่าที่เรารู้สึกว่าหลังของเราไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆนะครับเหยียดขาออกมาครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังขานะครับ ซึ่งมักจะตึงมากๆนะครับ ในคนที่ผ่าตัดหลังมาแล้ว อ่า หลังจากนั้นเราค้างไว้สิบวินาทีครับ สิบ แล้วค่อยๆวางลงช้าๆนะครับ โอเค ต่อไปสลับข้างครับ ยกขาขึ้นมา อ่า ให้หลังไม่เคลื่อนนะครับ เอามือจับบริเวณใต้เข่าไว้แล้วเราเหยียดขาขึ้นมาครับ อ่า เอาให้ตึงด้านหลังขามากๆเลยนะครับ สิบ แล้วค่อยๆวางลงช้าๆนะครับ ต่อไปจะเริ่มสร้างกล้ามเนื้อกันแล้วนะครับ จะเริ่มที่กล้ามเนื้อท้อง กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวก่อนนะครับ วิธีการนะครับ เราเริ่มจากเรานอนราบลงไปนะครับ หลังจากนั้นให้เรานะครับ เอามือของเราสอดไปไว้บริเวณที่เป็นส่วนโค้งของหลังนะครับ อ่า เอาสอดไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราค่อยๆพยายามดันสะดือของเราให้ไปชิดกับมือมากที่สุดนะครับ อ่า ท่านี้หลายท่านจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ โดยที่เราจะรู้สึกว่ามีการเกร็งที่บริเวณกล้ามท้องของเรามากๆเลยนะครับ โอ้ เกร็งเป็นลูกเลยนะครับ อันนี้คือการบริหารกล้ามเนื้อท้องของเรานะครับ อ่า ค้างไว้สิบวินาทีนะครับ ไม่ต้องกั้นหายใจนะครับ หลังจากนั้นค่อยๆคลายออกนะครับ เอามือยังสอดไว้อยู่นะครับ ทั้งสองข้างเลย เราทำกันอีกสักเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงสุดๆไปเลยนะครับ ค่อยๆเอามือสอดนะครับ งอเข่า แล้วค่อยๆเกร็งดันสะดือลงไปครับ ค้างไว้สิบวินาทีนะครับ โอ้โห เกร็งท้องมากๆเลยครับ ข้อควรระวังที่สามนะครับคือหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีแรงกระแทกสูงๆหรือ High Impact Exercise นะครับเช่นการกระโดดการแอโรบิกหนักๆนะครับเพราะนั่นจะส่งผลทำให้หลังของเราได้รับแรงกระแทกที่มากขึ้นอาจจะมีโอกาสบาดเจ็บได้นะครับ โอเค ท่าต่อไปก็จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเหมือนเดิมเลยนะครับวิธีการนะครับเราเริ่มจากการที่เรานอนราบลงไปนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับเหยียดขาออกมาท่านี้เองผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเรากำลังบริหารกล้ามเนื้อท้องอยู่นะครับอ่าวิธีการนะครับก็คือค่อยๆนะครับเอาส้นเท้าถูพื้นมาเลยครับถูช้าๆนะครับ ยิ่งช้ายิ่งได้กล้ามเนื้อนะครับแล้วลองเอามือจับบริเวณหน้าท้องบริเวณแกนกลางของเราดูนะครับจะมีการแข็งเกร็งนะครับอ่างอเข้ามาโอเคครับแล้วค่อยๆเหยียดออกไปครับ อ่า ทำทั้งหมดห้าครั้งนะครับทำไปพร้อมกันเลยนะครับอ่าไว้จับหน้าท้องก็ได้ครับ อ่าหน้าท้องกำลังเกร็งเลยนะครับ ทำช้าๆหนึ่ง เหยียดออกไปสอง ช้าๆนะครับ สำหรับท่านี้นะครับการงอเข่าก็เอาประมาณเก้าสิบองศานะครับไม่ต้องงอมากจนเกินไปนะครับเพียงเก้าสิบองศาก็เพียงพอต่อการบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวแล้วนะครับ อ่าโอเค ต่อไปสลับข้างกันบ้างนะครับอ่านอนตัวตรงค่อยๆไถเท้ากับพื้นครับ จับท้องของเรามีการแข็งเกร็งอยู่นะครับ อย่าให้เท้าลอยจากพื้นนะครับ ห้าโอเค ต่อไปเซตที่สองนะครับผมจะเพิ่มความยากขึ้นมาสักเล็กน้อยวิธีการก็คือเราค่อยๆยกแขนขึ้นมาก่อนนะครับหลังจากนั้นเราค่อยๆรูดส้นเท้านะครับลากพื้นมาเลย อ่าเราจะรู้สึกว่ากล้ามท้องของเราเกร็งมากๆเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆเหยียดออกไปครับ ห้าครั้งนะครับพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ ปึ๊บ ข้อควรระวังที่สี่นะครับเรื่องของการยกน้ำหนักนะครับแนะนำว่าไม่ควรใช้น้ำหนักมากจนเกินไปนะครับเพราะนั่นก็อาจจะส่งผลต่อน้ำหนักที่จะลงต่อกระดูกสันหลังของท่านมากขึ้นส่งผลทำให้อาจจะมีการบาดเจ็บรวมไปถึงการฟื้นตัวที่ช้าลงนะครับ สุดท้ายนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเราพักแขนสักแป๊บหนึ่งนะครับ กลัวเมื่อย โอเคครับ พร้อมนะครับ ยกแขนขึ้นมา เริ่มนะครับ ลากส้นเท้ากับพื้นนะครับ อย่าให้ส้นเท้าลอย หนึ่ง โอเค ช้าๆ โอเค ต่อไปท่าที่สามนะครับ จะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว รวมถึงกล้ามเนื้อก้นด้วยนะครับ ใครที่มีหมอนนะครับ อันนี้สมมุติว่าเป็นหมอน สามารถเอามาเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อได้ด้วยนะครับ อ่า วิธีการก็คือเรานอนไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเรางอเข่าขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ ทั้งสองข้าง แล้วเราเอาหมอนมาวางไว้ระหว่างนี้เป็นการหนีบไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอามือวางไว้ที่พื้นเพื่อเกิดความมั่นคง แล้วเรานะครับ ค่อยๆยัน ตัวขึ้นไปนะครับ ให้รู้สึกว่ามีการแข็งเกร็งตั้งแต่ก้นลงมาเลยนะครับ แล้วก็เหยียดขึ้นไปครับ อ่า ให้เข่าสะโพกและหัวไหล่อยู่ในระนาบเส้นตรงนะครับ เราจะรู้สึกว่ามีการเกร็งของกล้ามเนื้อก้น แล้วก็แกนกลางลำตัวของเรานะครับ ค้างไว้สามวินาที หนึ่ง สอง สาม แล้วเราค่อยๆลงนะครับ ทำช้าๆนะครับ พร้อมไหมครับ เดี๋ยวเราทำสักห้าครั้งนะครับ ขึ้นครับ ค้างไว้สามวินาทีครับ หนึ่ง สอง สาม ลง โอเค สำหรับใครที่ฟิตนะครับ ก็สามารถทำ ห้าถึงสิบ ครั้ง สองถึงสาม เซตได้เลยนะครับ ต่อไปท่าที่สี่นะครับ ท่าที่สี่จะเป็นการแพลงก์นะครับ แต่ว่าในมือใหม่หรือระยะเริ่มต้น ผมอยากให้ลองแพลงก์กับกำแพง เพื่อเป็นการฝึกสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ให้มีความแข็งแรงก่อนนะครับ วิธีการนะครับ เราเข้าหากำแพงครับ หลังจากนั้นนะครับ เราตั้งแขนขึ้นมาครับ กับกำแพงนะครับ เดินถอยหลังสักเล็กน้อยนะครับ อ่า ข้อควรระวังของท่านี้นะครับ คือเราไม่ควรแอ่นหลังอย่างนี้นะครับ จะทำให้เรามีอาการเจ็บได้ พยายามทำหลังออกมาให้อยู่ในท่าปกตินะครับอ่าให้หลังตรงไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราค่อยๆยกแขนแล้วก็เอาแขนวางออกมาข้างนอกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ยกแขนกลับมา โดยเราจะมีการเกร็งแกนกลางลำตัวของเราไว้นะครับ ให้อยู่ในท่าปกตินะครับ ไม่พยายามให้มันย่อนหรือเซหรือเอนนะครับ อ่าลองดูนะครับ ทำไปพร้อมกันนะครับ อึ๊บ ค่อยๆกางออกมา แล้วก็กางกลับไปครับ แต่รู้สึกว่ามีการเกร็งแกนกลางลำตัวมากๆเลยนะครับ ทำสลับข้างทำสิบครั้งนะครับ พร้อมแล้วเริ่มจากด้านขวานะครับ ไปครับ หนึ่ง สำหรับคนที่ผ่าตัดกระดูกสันหลังมาแล้วนะครับ ผมก็เข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะครับ พวกเราเชื่อว่าการออกกำลังกายอย่างถูกต้องนะครับ อย่างสม่ำเสมอ อย่างมีวินัย ก็จะช่วยบรรเทารวมถึงฟื้นฟูทำให้ท่านมีความแข็งแรง มีความฟิตมากขึ้นนะครับ แต่นั่นเองเป็นกำลังใจนะครับ เราฟิตไปด้วยกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ สิบ โอเค ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับ ท่านี้ผมอยากให้ทุกท่านได้ลองทำนะครับ อาจจะดูเหมือนยากแต่ว่าไม่ได้ยากมากจนเกินไปนะครับ ท่านี้จะเป็นการ wall squat นะครับ วิธีการนะครับ เราเริ่มจากเราค่อยๆเอาหลังให้แนบกับกำแพงก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆเดินก้าวขาขึ้นมาครับ ทั้งสองข้างนะครับ โดยเรากางขาไว้นะครับ ให้เข่าเท่ากับหัวไหล่ของเรานะครับ ลักษณะแบบนี้แต่ว่าหลังของเราควรติดแนบกำแพงนะครับ เพื่อให้หลังของเราไม่มีการขยับระหว่างสควอตนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราค่อยๆย่อตัวลง เอามือวางไว้บนหน้าขานะครับ ย่อตัวลงสักเล็กน้อย ค้างไว้สองวินาที หนึ่ง สอง แล้วเราค่อยๆยันตัวขึ้นช้าๆนะครับ อ่า อันนี้เองก็จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อก้นแกนกลางลำตัวที่ดีมากๆนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เรามาทำท่าสุดท้ายไปด้วยกันครับหลังพิงกำแพง เอามือจับหน้าขา ค่อยๆย่อครับ อ่า ลงสักเล็กน้อยนะครับ ค้างไว้ครับ หนึ่ง สอง ขึ้นมา หนึ่ง ต่อไปครับ หนึ่ง สอง สอง ค่อยๆย่อนะครับ ย่อก้นลงไป หนึ่ง สอง ขึ้นมา สาม พยายามไม่ให้เข่าเลยปลายเท้านะครับ อ่า ย่อก้นเอา ย่อก้นเอา ใครที่ไม่มั่นใจหาคนมาดูแลก่อนนะครับ สี่ สุดท้ายแล้วครับ กึ๊บ หนึ่ง สอง ห้า โอเค อ่า พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออีกสักเซตนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของเราให้สุดๆไปเลยนะครับ หลังตรงไว้นะครับ ค่อยๆก้าวขาออกมา กางขาให้มั่นคง ใครไม่มั่นใจหาคนมาดูแลนะครับ อ่า หลังจากนั้นมือจับหน้าขา ย่อก้นลงไปนะครับ ย่อก้นลงไป อ่า ค้างไว้สองวินาที หนึ่ง สอง แล้วเราขึ้นมาครับ อ่า สบายๆนะครับ ย่อก้นลงไปนะครับ หนึ่ง สอง ขึ้นมา ย่อก้นลงไป หนึ่ง สอง ขึ้นมา ครั้งสุดท้ายนะครับ หนึ่ง สองเหยียดตัวขึ้นมา โอเค สุดยอดเลยครับ
สำหรับผู้สูงอายุและผู้มีปัญหาสุขภาพที่สนใจอยากใช้การออกกำลังกายเพื่อการรักษา สามารถติดต่อพวกเราผ่านทางช่องทาง เอ็ม ดี เอส Med Design ฟิตเนสกายภาพกระดูกและข้อเชียงใหม่
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความแข็งแรงที่เพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงได้พื้นฐานในการต่อยอดการออกกำลังกาย โดยเฉพาะคนที่ผ่าตัดกระดูกสันหลังมาแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามหลักการนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับคลิปต่างๆในช่องของเราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อรอบเข่ากล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อหลังนะครับ ถ้าท่านรู้หลักการท่านก็สามารถต่อยอดได้อย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้นะครับ และก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะไม่อยากผ่าตัดหรือถูกผ่าตัดมาแล้วนะครับ แต่พวกเราเชื่อว่าการที่ท่านได้ออกกำลังกายอย่างถูกต้องถูกวิธี ก็จะช่วยส่งเสริมให้ท่านมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ และป้องกันและชะลอความเสื่อมต่างๆ ที่จะเกิดตามมาได้นะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของผู้สูงอายุที่อยากยกมาเป็นกำลังใจนะครับ ถึงแม้จะมีอายุที่มากผ่าตัดกระดูกสันหลังมาแล้วสองรอบนะครับ แต่ก็ยังสามารถบริหารตามท่าของเราทำเหมือนกับที่พวกเราทำกันอยู่นะครับ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นได้ ถ้าใครมีอะไรอยากจะมาเล่าให้ฟัง ชอบไม่ชอบยังไง สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาที่ด้านใต้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้าเวลาหนึ่งทุ่ม ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุข และเราฟิตไปด้วยกัน แข็งแรงไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
แข็งแรงมีความสุข อยู่ไม่ไกล เราจะไปด้วยกันหมอชวนฟิต ไปจะชอบตั้งใจ